สวัสดีครับ วันนี้ผมอู๋รถบ้านจรัญ13 นะครับ จะพามาดู Honda CRV นะครับ <coughs> เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ รถบ้านมือเดียวแท้ครับ สีรอบคันสวยครับ มีประกันชั้น 1 นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียว เช็คศูนย์ตลอดครับ ช่วงล่างเข้าศูนย์เช็คศูนย์อย่างเดียวเลยนะครับ เป็นสีน้ำตาลปี 2010 นะครับ รถบ้านแท้มือเดียว ป้ายแดงนะครับ ประกันชั้น 1 หมด สิงหาปีหน้านะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ภายในตัวรถเลยนะครับ รถเดิมทั้งคันครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำพลิกคว่ำใด ๆ นะครับ ดูแผงประตูนะครับ ใหม่ ๆ เลยนะครับพวงมาลัยใหม่ ๆ ครับกุญแจครบ 2 ดอกนะครับ เบาะภายในเรียบๆนะครับ สวยๆเลยตึงๆนะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ 229,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อผมได้เลย 089-8811677 นะครับ ดูวิทยุนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูก่อนครับ เลขไมล์อยู่ที่นะครับ 177,671 สตาร์ทแล้วครับ นี่ครับ รถ service ศูนย์นะครับ รถ service ศูนย์นี่เลยนะครับ ใบศูนย์ Honda นะครับ อันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คศูนย์ตามระยะนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เบอร์เดิมครับ อู๋รถบ้านจรัญ13 นะครับ อยู่บางแวกซอย 49 นะครับ รถบ้านแท้มือเดียวนะครับ กุญแจครบ 2 ดอกเลยนะครับ เข้าเช็คระยะอีกทีนะครับ ก็อยู่ที่ไมล์187,665 นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ 177,671 นะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวรอบๆรถ แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ฝากระโปรงนะครับ น็อตไม่มีขยับครับคันนี้นี่สตาร์ทแล้วนะครับ แอร์เย็นๆนะครับ สวยกิ๊บนะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้งานอย่างคุ้มอะครับคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเบาะด้านหลังนะครับ อันนี้เบาะหน้านะครับ เบาะหน้าสวยเดิมนะครับ รถสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ 229,000 บาทนะครับ ประกันชั้น 1 พร้อมนะครับ นี่เบาะครับ นี่ครับ สวยๆครับเดี๋ยวผมพามาดูท้ายอีกทีก็ได้ ยางเป็นยางปี 23 นะครับ ดอกเต็มนะครับ รถคนอายุเยอะใช้อะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ อายุเยอะใช้งานนี่ครับ ดูหลังคาสะอาดเลี่ยมๆเลยครับ ซื้อไปอย่างคุ้มคันนี้บอกเลยครับ คุ้มมากนี่ยางอะไหล่นะครับ ท้ายเดิมเดิมทั้งคันนะครับ ผมคัดรถด้วยตัวเองกับมือนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ยางก่อน ดอกเต็มครับนี่ เห็นไหมครับ ยางดอกเต็มนะครับมิชลิน นะครับปี 23 นะครับสวยๆเลย ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมพามาดู หน้าห้องเครื่องนิดหนึ่งนะครับมาภาษีเนี่ยหมดปี 69 นะครับ นี่ครับ ดูความเดิมของรถนะครับ นี่ครับจะเป็นสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับฝากระโปรง นี่ครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับของผมนะครับรายงานตรงอยู่แล้วไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับน็อตไม่มีขยับครับ เห็นไหมฮะหน้าห้องเครื่องสะอาดเลี่ยมๆเลยครับดูแลให้เรียบร้อยนะครับเช็คศูนย์เช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนปล่อยรถทุกคันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ 089-8811677 นะครับอู๋รถบ้านจรัญ13นะครับอยู่บางแวก 49 นะครับมาดูได้เลยมาดูและทดลองขับได้เลย นะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ สนใจก็นะครับ 089-8811677 นะครับ 229,000 บาท นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ